สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าแม่ลีจ้า
วันนี้แมรี่จะทำอะไรน้อนี่
วันนี้ว่าจะห่อหมกจ้ะทางโรงงาน ลูกสาวเขาสั่งมาว่าจะให้ห่อหมกไป ขายสักทีจ้ะ
อันนี้พามาดูแมรี่ห่อหมกสูตรในการทำห่อหมกของแมรี่ก็ทำง่ายๆเด้อจ้ะ ไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายอะไรอะ
แป้งข้าวเหนียวเดี๋ยวจะใส่ลงไปเลย โอ้คุณเลย อันนี้ก็เป็นไอ้ พริกแกงที่เมลี่ไอ้คนไอ้นั่นเด้อจ้ะกะทิเด้อจ้ะ
เคี่ยวจ้ะ
เคี่ยวกะทิเลยใส่ลงไปเลย
ทำง่ายๆนะจ๊ะห่อหมก สูตรของโคราชบ้านพี่โยนี่นะจ๊ะ
น้องแก้มเอาไอ้กะทิอันนู้นมาให้ยายดาก่อนดูลูกในอันเด่นยายแช่ไว้ในตู้นะลูกในนะ ในถังเอามาเลย โอ้ยบางทีก็บุตรโลนเนี่ยกันนี่ก็คือ ถ้าก็เย็นบึงยังลูกจ้ะนะ ใส่ไปตรงนี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอาเปิดให้ยายได้เถอะลูกเปิดให้ยายได้เถอะเปิดไว้ยาย อันนี้น้ำใบจะนางไม่นั่นไม่รีน่ะเทใส่ไว้ไปเร็วเดี๋ยวจะเด้อนี่เขียวๆอยู่นี่จ้ะใส่ไปเร็วจ้ะ ใส่ไปในนมใหม่เดียว อันนี้ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ ให้พริกแกงให้มันเข้ากันเอาใหม่ มันจะได้รสชาติ ใส่แป้งจะลองจะใส่มันก็ได้ คลุกเข้าไป แป้งต้องใส่ใส่อีกเลยจ้ะคือยังหน่อยอยู่
คือต้องกะให้แบบว่าเวลา ห่อให้มีเนื้อแป้งได้นะจ๊ะ ถ้าว่ากะแป้งไม่ถูกปุ๊บ
สงสัยน่าจะโทรมาเลย นี่จะใส่กะทิอีกทำไมเองสงสัยต้องหมดเลยหรือทำ มันก็เลี้ยวพูด ก็จะเพิ่มกะทิอีกโอ้ยแม่มึงหกนั่นอีกที่นี่ เทกะทิทิ้งเลยที่นี่ไม่รีกะทิมากพูด สงสัยจะเลี้ยวมากมันได้ เพราะว่าพัดได้เร็วจ้ะ คนกะทิก็แป้งก็นี่ให้มันเข้ากันอีกจ้ะตัวนี้
วันนี้ก็เดี๋ยวให้แมรี่คลุกเคล้าของให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวพี่โยพาไปดูน้องแนนทำอะไรอีกเด้อจ้ะ ไปจ้า
จ้ะไป
จ้ะนี่พี่โยจะให้มาดู ว่าน้องแนนทำอะไรเนาะวันนี้
สวัสดีจ้า
พี่โยกับน้องแนนก็เหมือนเดิมเลยจ้ะไปหาเห็ดมาพี่โยก็ลืมบอก FC ไปนะจ๊ะว่าพี่โยลาพักผ่อนนะจ๊ะ3 วันแล้วก็รวมเสาร์อาทิตย์ก็เป็น5 วันนะจ๊ะ เช้าก็เลยไปหาเห็ด เหมือนเดิมพี่โยก็รีบเร่งไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูนะจ๊ะแต่ว่า อันนี้ ที่เหลือนี่คือหลังจากที่พี่โยขายไปแล้วเด้อจ้ะนี่ พี่โยขายไป2 โลครึ่ง นี่จ้ะ ขายไปแล้ว2 กิโลครึ่งนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดตะไคร้ที่ว่าเหลือที่ขายไปหมดนะจ๊ะส่วนมากเขาก็สั่งเป็นเห็ดตะไคร้นะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ก็ขายเห็ดรวมได้จ้ะ แต่นี่คือล้างเสร็จแล้วนี่ อันนี้ตรงนี้ก็ เอาน้ำอุ่นต้มนะจ๊ะล้างเพราะว่าดินมันเชิงติดดอกเห็ดเพราะว่าฝนมันเพิ่งตก แต่นู่นของพี่โยเก็บมาตะกร้ามันยังไม่ได้นั่นแต่ของน้องแนนนั่นแบ่งๆขายไปได้ จ้ะ นี่เป็นเห็ดรวมจ้ะนี่ แต่เห็ดตะไคร้อะไรพี่โยก็แบ่งขายไปได้แล้วนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพี่โยก็ต้องไปดูแมรี่ทำห่อหมกอีกแล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยน้องแนนล้างเห็ดอีกด้วยจ้ะนี่ วันนี้ ภารกิจลัดตัวจ้ะนี่ หมุนซ้ายหมุนขวาเลย ตั้งใจจริงพี่โยก็อยากถ่ายให้ดูจังเลยจ้ะตอนที่ว่าไปเก็บนี่แต่ว่าโอ้
คนหลาย
มัน คนมันหลายแล้วก็ต้องเก็บแข่งกันแล้วก็ต้องเดินตามเขาด้วยจ้ะพี่โยไปกับเขานะจ๊ะ คือพี่โยยังไม่รู้ป่ายังไม่ชำนาญป่า ก็เลยต้องรีบเก็บแล้วก็รีบเรียกตามเข้าไป ขยิกขยือตามกันไปเลยจ้ะ แต่ว่าเวลานั่นก็พี่โยก็สนุกสนุกจะเห็นเห็ดนี่ แต่เสียดายพี่โยไม่ได้ถ่ายให้ดูไว้ตอนที่ว่า ดอกใหญ่ๆดอก ตุ้มๆที่ว่าได้ที่ว่าขายไปแล้วนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวท่านนี้ก็ให้น้องแนนล้างเห็ดไปก่อนเดี๋ยวพี่โยพาไปดูแมรี่ห่อหมกต่อนะจ๊ะ ไปจ้ะโอ้หลานชายมายืนทำอะไรอยู่นี่
อือฮึ
สวัสดียังครับนี่ตัดผมรอเลยนี่
ถูเลยเลย
มายืนเป่ายายนี่ ไปจ้าเดี๋ยวไปดูแมรี่ทำห่อหมกต่อนะจ๊ะนี่อันนี้ก็ให้น้องแนนล้างรอๆไปก่อนจ้ะนี่หรือว่าอาจจะเซ็ตเลยก็ได้จ้ะ มาจ้ะนี่ก็
หมกหมดเลย
กลับมาดูแมรี่ต่อด้วยจ้ะนี่ทำอะไรอีก
<laughs> อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่แมรี่คนไว้เรียบร้อยแล้วเข้ากันเลยจ้ะอันนี้ก็เป็นไก่ที่แมรี่ก็คั่วอายไปเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวค่อยไปดูแมรี่ห่ออีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
จ้านี่ก็เสร็จสับเรียบร้อยจ้ะแมรี่คลุกเข้ากันจนเสร็จแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวไปดูตอนแมรี่ห่ออีกทีหนึ่งจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะ เดี๋ยวให้แมรี่เตรียม ของห่อของอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวพี่โยไปช่วยน้องแนนล้างอีกสักหน่อยนะจ๊ะเสร็จแล้วก็จะมาดูแมรี่ห่อหมกต่อจ้าไปจ้ะ นะจ้านี่แมรี่ก็จะได้เวลาห่อแล้วเด้อจ้ะนี่
<laughs> มาเด้อจ้ะมาช่วยแมรี่ห่อหมกกันเด้อจ้ะ ห่อหมกห่อหมก โคราช
ตอนหน่อไม้ยั่วๆเลยเด้อจ้ะนี่
ต้นใหญ่ๆใหญ่ๆเลย
อันนี้แมรี่ก็จะพัดพวกไก่พวกอะไรไปเลยเราก็ตักใส่มันจะได้เท่าๆกันนะจ๊ะ ห่อหนึ่งมีกี่ชิ้นอะไรอย่างงี้จ้ะ
เอาแม่เอาอันนี้มาวางไว้ข้างหน้าก็จะไปหาข้างหลังอีกแกไม่รีละเงิดนั่นเบิดแหละนานๆได้ นั่นที่ไม่ได้ทำอะไรสักทีเด้อนี่ พอดีทาง โรงงานของน้องหนิงเขา หิวห่อหมกนะจ๊ะก็เลยเขาก็บอกให้ยายห่อหมกมากินหนึ่งเด้อว่ะ ไม่ห่อหมกมากินสักทีเลยว่ะ เมื่อวานก่อนก็ได้ข้าวต้มไปจ้ะวันนี้ชุดนี้เลยจะห่อหมกให้เข้าไป หนึ่งห่อแล้วจ้าน้องแก้มไม่เอาถาดมาให้ยายเว้ย
อยู่กันไหนล่ะไปแล้ว
หนีหายไปไหนอีกไอ้นี่
เพราะว่าใส่ซึ่งเลยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเอาซึ้งมาวางเลยก็ได้ มาเด้อจากใครบางๆมาช่วยแมรี่ห่อหมกเด้อ ห่อหมกห่อหมกห่อหมกแซ่บๆจ้า อุ้ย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 
พี่โยก็ประวับประวงวิ่งล่างเฮ็ดดามาดูแมรี่ไอ้ห่อหมกดานี่แหละจ้ะ
<laughs> เดินสาย
ใบที่แมรี่วางกับใบโหระพาเด้อจ้ะที่วางอยู่
ใบโหระพาจ้ะอันนี้10 บาทจ้า10 บาท
เขามีแต่ผักชีโรยหน้านี่แมรี่ใช้โหระพาโรยหน้าเลยเด้อจ้ะ
<laughs>
ห่อละ10บาทเด้อจ้ะนี่ FC คนไหนสนใจสั่งได้เด้อจ้ะ แล้วให้แมรี่ไปส่งก็พัสดุขนส่งอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาซึ่งมาใส่โอ้ยไม่เรียกคนนั่นก็เหือขนาด นั่นเกินปานนี้ยังเหือแตกผลักแล้วจ้ะนี่ ร้อนจริงๆแต่ฝนก็ไม่เห็นตก
เธอไปเอาซึ่งให้เด็งไปลูกนู้นซึ่งวางอยู่
นายเอาซึ่งมาหายายไปลูกไปกระเติดไปลูกไป ไปกระเติด
สนใจอายและอยากรอเขามาหลับไปหาตาละ
เออ อย่าไปเล่นกับตาแล้วนี่ ยายโหลเบ้ยว่าจะมีมาหน่อยว่ะ
มาละไป
ไป ต้นกล้ามาเอาตึงให้ยายก่อนจักนิดดูดูจักแป๊บดูลูกมา
แต่ว่ากินเครื่องกินอะไรก็หอมดีจ้ะนี่นะ
เอามาวางตั้งนานนี่ตั้งนิด
ไปไหนแล้วน้องต้นกล้า
สวัสดีครับ
รอยรถล้มแผลยังไม่หายเลยเด้อจ้ะนะ ถลอกปอกเปิกมาหมดอยู่
ลอยไปสิ่งกันมา วิ่งควงลูก เดี๋ยวค่อยตัดก่อนเดี๋ยวค่อยวาง เดี๋ยวตัดเราค่อยเอาใส่ตัดไอ้นั่นมันให้สวยๆก่อนแต่งให้สวยๆก่อน ยั่ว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 มาเลยจ้ะเด้อ
หม้อนี่กะว่าได้จักห่อนี่
มันบางทีก็50นะลูกก็อย่างนั้นมันก็มัน
50ห่อห่อละ10บาทก็นี่แหละจ้ะ แต่ว่าจักลงทุนไปจักบาทแล้วนี่
<laughs> จักก็จักบาทแม่เลยยังไม่เห็นนับปะนี่ ก็มีแป้งก็43 บาท ไก่ก็ ไก่อยู่เท่าไหร่ ว่ากะทิก็65จากกล่องหนึ่งก็65
ดีว่าเป็นหน่อไม้ของตัวเองนะจ๊ะนี่
แต่ว่าหน่อไม้ของตัวเองแล้วก็ใบตองก็เลาะนี่แหละจากของเพื่อนบ้านนี่แหละ เขาก็ให้ไปเจ็บไปนั่นอยู่จากใบตองไม่
ก็อาจจะลงทุนจัก
ได้ซื้อเขาดอกจ้ะ
ไม่เกิน200
ยังคือจะ200ได้อยู่ตรงนั้นแหละ
ก็ถ้าห่อได้50ห่อก็500ก็ได้กำไร300นะจ๊ะนี่ แล้ว FC จะสงสัยว่าแม่ลีไปเอากำไรมาจากไหนเนาะห่อละ10บาทนี่คุ้มไหมวะ
<laughs> มันไม่ต้องซื้อใบตองได้ละจ้ะถ้าลองเป็นใบตองใบยอซื้อเขานี่ก็ไม่ได้หลายจริงๆเลยจ้ะ อันใบยอใบไอ้นี่ก็ยังหาตามเขตบ้านเองได้อยู่จ้ะเขาก็มีปลูก ของแมรี่ก็ปลูกอยู่แต่ยังไม่ใหญ่มากจ้ะใบยอ ยังต้นยังน้อยๆอยู่
ใบโหระพาแม่ลีก็เด็ดใส่ถุงมาอย่างนี้เลยจ้ะโหระพานี่ก็ฟรี กับบ้านเองนะจ๊ะ
ก็ลงทุนมีไก่มีกะทิมีแป้ง
พริกแกง
นั่นแหละจ้ะ พริกแกงก็30 บาท ใส่มากกว่านั้นไม่ได้เผ็ดหูอุ้ยเกือบลืมใบโหระพาแหละชวนคุยเกือบลืมใบโหระพาแหละจ้ะ พริกแม่ม่อมเผ็ดสุดยอด ดูคือขาวๆอย่างกันนี่เผ็ดเด้อจ้ะ
สีสันจัดจ้านเนี่ยไหนจะอยู่ในไก่ดาไหนจะอยู่ใน
<laughs>
ไอ้ที่แบบไปเคี่ยวกะ กะทิดานะจ๊ะ รวมกันเลยมาผสมผสานเจอกัน
ท่านไม่ใส่ในไก่ได้มันก็จะหลุดขาดไก่มันก็จะไม่ออกรสได้จ้ะมันต้องใส่ได้ต้องพัดในไก่ได้ มันจะได้รสชาติกัน
นี่เมลี่ก็ยังห่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะช่วงที่พี่โย ว่างๆพี่โยก็ช่วยเมลี่ตัด จ้ะ ตัดไอ้รูปทรงให้สวยงามนะจ๊ะนี่ เรียกกระเตียวนะจ๊ะ
แถวนี้เรียกกระเตียวไม่รู้บ้าน FC เจ้าก็เรียกอะไรเนาะจ้ะเนาะแต่ทางบ้านไม่เรียกกระเตียว
เดี๋ยวเมลี่ว่างไปนู่นเดี๋ยวพี่โยจะ ว่างๆก็จะเดินไปตัดให้เมลี่ต่อจ้ะนี่ ตอนนี้ก็พามาดู เมลี่ห่อไปเรื่อยๆพูดคุยกับ FC ไปนะจ๊ะนี่
<laughs>
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เมลี่ใส่เสื้อผ้าสวยๆด้วยจ้ะนี่จักไปเอามาจากไหนเด้อ
เสื้อผ้าลอยตั้งนานเลยเด็กลูกนี่มันไม่ได้ใส่จักที เห็นก็เลือกใส่เอามาใส่มาใส่
ห่อละ10บาท FC คนไหนสนใจก็อย่าลืมด้วยจ้ะทางพี่โยบริสั่งเลยเดี๋ยวเมลี่
ไปตรงนี้
ส่งไปรษณีย์ส่งพัสดุไปให้นะจ๊ะแต่ว่าตอนไปถึงแล้วจะกินได้ไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งนี่ก็จัก ได้จักห่อเดี๋ยวพี่โยจะลองนับให้ดูนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยวางๆแล้วจะนับให้ดู
ประมาณ 13 หรือเปล่า ประมาณ13ห่อ
3ห่อก็ โอ้เกือบจะ5ซึ่ง5ชั้นนั่นแหละพูดง่ายๆ
อุ๊ย หมอเจ็ดนั่นแหละบางทีก็กว่าจะเจ็ดก็1 ทุ่มเท่าไหร่ว่าวันนี้ แต่ว่าก็ต้องเอาไปตอนช่วงเช้าจะนานจะไม่ใส่นั่นเลยไม่ใส่กลับให้เขาเลย แล้วเขาจะว่าอ้าวทำไมมีแต่โหระพาโน่นโน่วะ เนี่ยขาคุณนี่
แต่ไม่เป็นไรจ้ะเมลี่เพื่อกำไร300เมลี่สู้ๆอยู่แล้วจ้ะนี่
<laughs>
จะดึกดื่นขนาดไหนก็จะนั่งห่ออยู่นี่แหละจ้ะ แต่นี่พี่โยก็จะมาให้ FC ดูเป็นคร่าวๆไปนะจ๊ะแบบวิธีการห่อของเมลี่การปรุงการ นั่นทำยังไงนะจ๊ะนี่
โอ้ยยุงเกี่ยมเลยล่ะพอค่ำก็ยุงก็เกี่ยมเอาเลยเด้อจ้ะ อันนี้จะไม่ยาวพอดอก แต่เดียวมันยาวพอ ไม่น่าจะยาวพอ พอค่ำก็ยุงก็เกี่ยมจะมา เป็นอยู่เป็นเพื่อนเนี่ย
ตอนนี้บ้านพี่โยก็ใกล้จะ มันไม่ไกลเราจะ6 โมงกว่าแหละน่าจะ6 โมงกว่าๆนะจ๊ะ
มันก็เริ่มโผล่เพลแล้ว ร้อนขึ้นตับจะแตกแต่ว่าแต่จะฝนจะตกก็ไม่ตกจักทีดอกจ้ะ ฝนก็ไม่ตกเลย อ้าวยุงเอาละ ยุงลืมจัดการเข่ง ขนาดจุดยากันยุงมันก็ยังไม่ยอมเลยจ้ะนี่นะมันไม่กลัวต่ำ
เดี๋ยวนี้มันดื้อยาหมดแล้วยุง
จุดยากันยุงมันเลยจ้ะ ชอบใจไปอีกวิ่งเล่นควนไปอีก
คอยดูว่าวันนี้จะได้ชิมจักห่อไหมเด้อฉัน มาลุ้นกัน ถ้า จ่ายมันนี่ปุ๊บได้ชิมปั๊บทันทีเลยจ้ะนี่ แล้วต้องอุดหนุนประเดิมร้าน สัก2-3ห่อเนาะจ๊ะ
ตอนนี้เห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยจ้ะนี่ ไม่คิดว่าลูกว่าเต่าเลย คิดหมดเลย
เดี๋ยวพี่โยไปตัดไอ้ เตียวให้แมรี่กันเด้อจ้ะนี่เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนเต็มซึ่งแล้วจ้ะ เดี๋ยวให้แมรี่ห่อไปเรื่อยๆจ้า นี่ พี่โยก็ตัดให้แมรี่เต็มซึ่งแล้วจ้ะนี่ ได้แล้วเด้อ1ชั้นจ้ะนี่ เดี๋ยวต้องไปหามาใส่อีก เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะพี่โยก็พามาดู แมรี่ห่อหมกห่อละ10 บาทนะจ๊ะนี่ ห่อใหญ่ๆเลย พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า